อ้าว คันไทบ้านบึงมา เอ้ย ก็
ไทบ้านบึงมา คันเป็นมัน
เออ ไทบ้านอื่นก็สิยาก เพราะไทบ้านนากุจานเขาบ่ได้มา
เออ นากุจานมา
มีแต่ไทบ้านกุหิน
เป็นหยัง
ปาดติดโต สบายดี FC สุ
สบายดี
สบายดี ตอนนี้เฮาอยู่นาไผ มาสวน
แม่นผักกระเสก
เก็บหมากกระถิน
เก็บหมากกระถินไปเฮ็ดหยังกินเนาะ
มื้ออื่นสิตำบักหุ่ง
มื้ออื่นสิตำบักหุ่ง ป้า หมากกระถินก็งามอีหลีได้พี่น้องเอ้ย
นับดู
8 ปี
ในรอบ 8 ปีครึ่งสิมาพบพ้อเถียงนาพี่น้องหนองสระ
16 24 กับ 8 ปี
นี่เด้ คนเกิดปี 2016 วันที่ 16
เดือน 6
เดือน 6
ล้วน
เดือน 6 ล้วนๆ
อันนี้ก็เก็บ
พี่น้องเอ้ย ต้นกระถิน คือสิบ่เคยพบเคยพ้อคนกินจักเทื่อ
คู่ก็มีเด้ แก่แล้วก็ยังเอา
เอาแก่หมดเลย เอ้ย แซ่บแล้วนะ นี่เนี่ย
เออ นี่เอาได้
เอามันอยู่น้ำเดียว
แม่เล่นไม่หก
พู้นน่ะ ดกอีหลี ดกแท้ดกว่า
อันนี้ก็คือน้อง
พู้น พี่น้องเอ้ย กระถินล้วนๆ เอา ซอย
อันนี้ก็คือหนองน้ำของเฮา หนองน้ำใหญ่ ปกติมีเป็ดหลาย เป็ดน้อยหลาย
ปลาก็มีบ่
มี
ปลาก็หลาย
มีก็หลาย มีเสาเฮ็ดว่าสิเฮ็ดเฮือนน้ำแต่บ่ได้เฮ็ด
ว่าสิเฮ็ดเฮือนน้ำแต่บ่ได้เฮ็ด
งบเบิด
งบเบิด โอ้ พู้นน่ะ ของกิน
มันรักที่อย่างนี้ก็เฮ็ดแต่ลูก
ฮะ
เพิ่นลุงสอน
อย่างนี้แล้วก็ปลูกเลยเฮือนน้ำนะ
พอแล้วน้อย
โอ้ย จ่งไว้เถอะเอ้ย จ่งไว้มันก็แก่ทิ่มแล้วล่ะ
บ่มีผู้ใดกินนะ
บ่ละได้แม่
ไปเก็บลูกเก็บ นี่
เก็บมามัม
ผู้สะ แม่ค้าน้อยเพิ่นอยากได้เฮือนนำ ฮะ
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้มาเยี่ยม
เฮ้ย เจ้าจะไปมันบ่ลืมเจ้า
มากันสี่คน มีนม มีอีลุง มีแม่เฮา แล้วก็มีพ่อเฮา พ่อเฮากำลังไปไล่งัวอยู่สวน เจ้า
ยังดีๆ ลูก ยังสูงๆ ผู้ไปถ่ายเอาผู้
นี่ก็คือหนองน้ำเฮา
ບໍ່ເຫັນເດນີ້ນະ.
ມາເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ມາເບິ່ງ ມີແຕ່ຂອງກິນ. ຕາກ້ອງຂ້ອຍນີ້ ໂອ້ຍ ເຫັນບໍ່ນີ້ ເຫັນບໍ່ນີ້ ໝາກຫຍັງນີ້? ວ້າວ ຂອງກິນແທ້ໆ. ດຽວ ຖອຍອອກມາພີ້ ດຽວອີລຸງຊິຂຶ້ນ. ເອີ
ປ້າ ອີລຸງຂຶ້ນໄດ້ຕິ?
ໄດ້ແຫຼະເນາະ.
ນີ້ກໍຄືລຸງ ນີ້ກໍຄືລຸງເຮົາ ນີ້ກໍຄືລຸງເຮົາຊິເກັບໝາກອີ່ຫຍັງບໍ່ຮູ້.
ໝາກເດື່ອ.
ເອີ ໝາກເດື່ອ.
ເກັບໝາກເດື່ອໄປກິນ.
ໝາກເດື່ອແຄມຂອງ.
ແຄມນາ.
ໂອ້ຍ ແຄມຂອງຕິ. ປະຈຳເດືອນຂອງພີ່ເພິ່ນໄວ້.
ເນຍ ເສັດແລ້ວ. ເອີຍ ນີ້.
ໂອ້ ໂນ ໄດ້ແລ້ວເນາະ.
ນະ ກຸກແມ່ໃຫຍ່ເອົາທັງທີເນາະ. ນີ້
ນີ້ກໍຄືບັນຍາກາດຂອງເຮົາ ໄປສວນໄປນາ.
ໂອ້ ເປັນພວງຄັກອີ່ຫຼີ.
ແຕ່ຈັ່ງອ່ານແລະນົມ ເຮົາຂໍຖ່າຍເບິ່ງແດ່. ນີ້
ນີ້ປາຈຸ່ມ.
ໂອ້ໂຫ ຕົກແລ້ວເນາະ.
ເອົາຈຸ່ມໜ່ວຍນ້ອຍໆ ມັນຈະ
ອີລຸງ ອີລຸງກໍຄືເຂົາເບິ່ງນີ້ກວ່າ.
ດຽວ
ຕຸບ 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 ຕຸບ
ນີ້ເດ້ ນີ້
ເຮົາຂໍອະນຸຍາດໄປເກັບ
ເອົາ ພໍແລ້ວເນາະ.
ກ່ອນ. ການເມື່ອກີ້ນີ້ກໍຄືໝາກເດື່ອຕົກ ຫຼືກະຕ່າຫັກເນາະ.
ເອົາ ຫັກບາດນີ້ ເອີຍ ພໍແລ້ວມັ້ງ.
ພໍແລ້ວ.
ລົງມາ.
ເອີ ພໍແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫາທາງລົງກ່ອນເດີ. ໂອ້ ຢາງໝາກເດື່ອເຕັມຫົວພຸ້ນນະບາດນີ້.
ລຸງຈະຍົກໄປໃສ່ລົດໄວ້.
ນີ້ກໍຄືໝາກເດື່ອທີ່ເຮົາໄດ້. ເປັນແນວໃດເຫດການເມື່ອກີ້ນີ້?
ໝົດຄົບ.
ໝົດຄົບ ແຖມກະຕ່າຫັກນຳເຈົ້າ.
ເອີ ໄດ້ລະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປ ເອົາໄປໃສ່ລົດກ່ອນບາດນີ້. ລົດຂອງເຮົາກໍຢູ່ພຸ້ນ ຢູ່ບັກໄກ
ໆ. ໄປແມ່ ຊິຈ້າງກໍຊິຍ່ຽວນີ້ ໄປລົດ ໄປລົດ ລົດ ຫຼັງລົດ ລົດ.
ບາຍດີພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ນ້ອງຟ້າໃສຊິພາທຸກຄົນມາສວນກັນ. ນີ້ກໍຄືສວນຂອງເຮົາ ອັນຈຸສຸມາກັບແມ່ນຂີ້ແກບເນາະ.
อีลุงเฮาก็อยู่คอกงัวกับพ่อเฮาเนาะ พอดีเฮามากันประมาณห้าคน มีน้องฟ้าใส แม่เล่ แม่หมี อีลุง กับอีพ่อเขาเนาะ เป็นห้าคน นั่นก็คือลุงเฮา เฮาสิซูมให้เบิ่ง นั่นก็คือลิงของเฮาเนาะ
เฮ้ย ถ่ายอะไรวะ
ถ่ายคุณไง ถ่ายไม่ได้เหรอ
แถวนี้ก็เป็นผลประโยชน์ที่นี่ ใส่ไซส์แล้วบ่
ป้าซุนโซ จูตัวสีอันชมพูนะ งามงามสรุปเนาะ เดี๋ยวเฮาสิมารีวิวให้เจ้าเบิ่ง สิมารีวิวให้ทุกคนเบิ่ง ทุกคนสังเกตเห็นหญ้าตัวนี้บ่ แกะมากันที
เฮ็ดเป็นโพเป็นมัดแล้วนะ
แบบนี้
แกะก็เสื้อถุงใส่ แกะเอาอันแกะมาผสมน้ำหลายๆ มันจังอันนั้น มันจะแกะง่าย มันจะอันนั้น ขายได้ไว เก็บเข้าปลาไป โอ้ย ใหญ่